ทำนายดวงชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎในช่วงตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2566 จนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมใช้ดูได้ทั้งราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎเนี่ยนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ปัญหาที่คุณเคยมีเนี่ย จะน้อยลงมากเลย การที่ดาวราหูย้ายจากเรือนราศีเมษมาอยู่ที่ราศีมีนเนี่ย ปัญหาในเรื่องงานของคุณเนี่ยจะน้อยลง แต่คุณน่ะจะมีความกุ้มอกกุ้มใจอ่ะในเรื่องสุขภาพของคุณพ่อนะ แล้วก็ อาจจะมีคดีกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ คือหนึ่งอะนะ อาจจะมีคุณอ่ะอาจจะมีคดีความกับคนที่มีอำนาจมากกว่า มีคดีความ อาจจะมีคดีความได้เหมือนกัน แล้วก็ อาจจะได้ไปงานศพญาติผู้ใหญ่ มีดวงจะได้ไปงานศพญาติผู้ใหญ่ คุณพ่อคุณแม่จะไม่สบาย นะคะ แต่คุณน่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีทางด้านหน้าที่การงานและชื่อเสียงเกียรติยศ คุณจะมีความทุกข์กับคนในบ้านได้เหมือนกันนะ คือหนึ่งอ่ะ คนในบ้านทำให้คุณเนี่ยเกิดความทุกข์ใจ เป็นช่วงที่ว่าคุณจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะ เพราะราหูคือ ปลวก ราหูคือเลข8 เลข8เนี่ยปอปาราหูคือมด ราหูคือปลวก ราหูคือมาร เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหากับคนที่ มีอักษรปอปานำหน้าชื่อเล่นหรือชื่อจริง เช่น นายประวิตร ปลามด อะไรพวกเนี้ย มีปัญหากับคนชื่อมด มีปัญหากับคนชื่อ ปลา ชื่อแป้ง ชื่อ ประกิต มีปัญหากับคนชื่อเหมียว อะไรอย่างเงี้ย ชื่อแมว คล้ายๆกับว่า มันก็จะมีปัญหาแหละ ถ้าถามว่าทำไมมันต้องมีปัญหา เพราะว่าจริงๆราหูเนี่ยมันเป็นดาวที่ ให้คุณก็เยอะ แต่เวลาให้โทษมันให้โทษหนัก ดาวราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนมรณะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นดาวที่มาจากภพที่เสีย การที่ดาวราหูไปอยู่ในตำแหน่ง ของเรือนสุภะเนี่ย มันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ย ถูก ผู้หลักผู้ใหญ่กลั่นแกล้ง เท่าที่เอ๋เปิดไพ่เนี่ย มันก็ได้ไพ่พระอินทร์ ได้ไพ่พญาครุฑเนี่ย มันก็เป็นไปได้นะว่า คุณจะมีปัญหากับคนที่ว่ามีอำนาจมากกว่า อาจจะมีปัญหาเรื่องคดีความ ถูกติฉินนินทานะ หนึ่งอ่ะ ภพมรณะมันก็เป็นภพของโรคภัยไข้เจ็บ มันไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ย ก็คือว่า ท่านอาจจะได้ไปงานศพญาติผู้ใหญ่นะ ตัวคุณน่ะ อาจจะได้ไปงานศพญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่ป่วย พ่อป่วย แม่ป่วย ได้ไปงานศพคุณยาย ได้ไปงานศพคุณตา นะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ย มีดวงจะได้ไปงานศพญาติผู้ใหญ่ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยชอบคิดมาก คุณก็สนใจอะไรที่มันประหลาดประหลาดด้วยแหละ ส่วนหนึ่งนะคุณน่ะ จิตใต้สำนึกของคุณน่ะ การที่สุภะสถิตมรณะเนี่ย หรือดาวราหูอยู่ในเรือนสุภะเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ยจะไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับผี ความตาย คุณ จะค่อนข้างจิตใต้สำนึกของคุณน่ะ มันจะไม่มีความมั่นใจในตัวเอง จิตใต้สำนึกไม่มีความสุข คุณมีความรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันมีความไม่แน่ไม่นอน คุณมีจิตใต้สำนึกที่ เป็นทุกข์ไม่มีความสุข มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยไม่กล้าที่จะรักใครก็ได้นะ ไม่กล้าที่จะมีความรัก ชอบมีความสุขอยู่คนเดียว หรือมีความสุขกับการสะสมพระเครื่อง คุณจะมีความสุขกับการสะสมของเก่า สะสมแก้วแหวนเงินทองพระเครื่อง หรือมีความสุขกับการได้ ทำงานกับคนต่างชาติ มีความสุขกับการได้ อยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้ มีความสุขกับการอยู่คนเดียวมากกว่ามีคู่ ศัตรูของคุณเนี่ยนะ ก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยแหละ ภพสุภะเนี่ยมันเป็นภพของความสุขในใจนะ การที่มารมาอยู่ในเรือนเนี้ยมันทำให้คุณเนี่ย มีมารอยู่ในการมีมารอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยมันหมายความว่าตัวคุณน่ะจะมีศัตรูที่เกิดขึ้น นั่นก็คือ คุณเป็นศัตรูกับตัวเองแล้วศัตรูเนี่ยก็คือมารที่มาทำให้คุณไม่มีความสุข มารในที่นี้ก็คือความโลภ ความอิจฉาริษยาและความหลงการที่ดาวราหูอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีความคิดไปในทาง ร้ายกาจ ในบางท่านเนี่ย อาจจะดวงดีที่ได้ย้ายไปทำงานที่อื่นหรือได้เจ้านายเป็นคนต่างชาติก็ได้นะในบางท่านเนี่ยอาจจะได้ย้ายไปทำงานต่างประเทศชาวราศีกรกฎบางท่านน่ะคุณมีดวงจะได้ย้ายไปทำงานต่างประเทศเพราะว่าเรือนสุภะมันเป็นเรือนของต่างชาติอยู่แล้วชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎเนี่ยในช่วง 17 ตุลาถึง 5 พฤษภา 68 ท่านมีดวงจะได้ย้ายไปทำงานเมืองนอก ได้แต่งงานกับชาวต่างชาตินะ ช่วง 17 ตุลาถึง 5 พฤษภา 68 เนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจะรู้สึกไม่มีความสุขไม่มีความมั่นคงสภาพจิตใจของคุณเนี่ยมันจะมีศัตรูภายในมีความอิจฉามีความโลภมีความคิดประทุษร้ายศัตรูภายในก็คือ ความคิดที่เป็นลบมนุษย์เราเนี่ยจะมีพระและมารอยู่ในใจเนี่ยแหละแล้วปัญหาหนี้สินก็เป็นปัญหาที่ทำให้คุณทุกข์ใจมาก ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎด้วยอิทธิพลของดาวราหูเนี่ยคุณจะถูกกลั่นแกล้งมีศัตรูแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องหนี้สินในบางท่านเนี่ยอาจจะได้ย้ายที่อยู่นะเนี่ยในบางท่านอาจจะได้ย้ายที่อยู่ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ในบางท่านเนี่ยจะตั้งครรภ์ได้ลูกสาวในบางท่านย้ายที่อยู่ในบางท่านเนี่ยจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากสตรีที่เป็นคุณหญิงคุณนาย คุณจะมีความยุ่งยากใจเรื่องเพศตรงข้ามหรือมีความหึงหวงด้วยนะ คุณน่ะเหมือนกับว่าราหูอยู่ในเรือนสุภะก็คือว่ามันจะเป็นช่วงที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว โมโหโทโส มีความอิจฉาริษยาในจิตใจ มีความว้าวุ่นในใจ ชื่อเสียงเกียรติยศ และอะไรหลายๆอย่างเนี่ยทำให้คุณเนี่ยฟุ้งซ่าน หรือเป็นช่วงที่คุณเนี่ยว้าวุ่น ชอบคิดเยอะคิดมาก เพราะจริงๆแล้วราหูเนี่ยก็เปรียบได้กับด้านมืดในจิตใจมนุษย์น่ะ ราหูคือตัณหาราคะ ความทะเยอทะยาน ความทะเยอทะยาน ตัณหาราคะ ความเกลียด ความโลภ ความอิจฉา ชาวราศีกรกฎเนี่ย จะมีมารในใจ นั่นก็คือมารราหู ด้วยอิทธิพลของราหูเนี่ย คุณจะถูกกาลียุคครอบงำแบบพระเจ้า จำไม่ได้ เขาเรียกว่ามีกษัตริย์องค์หนึ่งอ่ะ ถูกกาลียุคครอบงำ ก็เลยไปแกล้งพราหมณ์ สุดท้ายเนี่ยก็ถูกลูกของพราหมณ์สาปแช่งเอา เขาเรียกว่าการถูกคำว่าถูกกาลียุคครอบงำก็คือการถูกพลังของ สีดำครอบงำ ราหูคือเลข8 เลข8คือสีดำ เลข8คือมาร เลข8คือมด คือปลวก เลข8คืออักษรปอปามอม้า เลข8คือสิ่งไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะมีมารเกิดขึ้นในใจ คุณอาจจะทะเลาะกับคนชื่อแมว ทะเลาะกับคนชื่อมด อิจฉาเพื่อนชื่อปา ทะเลาะกับคนชื่อประกิต มีปัญหากับคนชื่อประวิตร อะไรก็ได้เนี่ย ที่ว่าเป็นมารที่ทำให้คุณเนี่ยไม่มีความสุข เป็นช่วงที่คุณน่ะจะ มีอาการแบบ อิจฉาริษยา ด้วยอิทธิพลของราหูเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกหวาดระแวง ไม่ไว้ใจใคร วิตกจริต ย้ำคิดย้ำทำ แล้วก็มีความอิจฉาริษยา อาจจะหลงทำผิดแล้วมีคดีก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูไพ่นะ ใบเนี้ยคุณมีเกณฑ์จะได้ เดินทางไปต่างประเทศตั้งแต่ 17 ตุลาถึง 5 พฤษภา 68 ก็อาจจะเนี่ยได้ย้ายไปทำงานต่างประเทศเนี่ยใบแรก ได้ไปอยู่ต่างประเทศ และไปแล้วรวย ไปแล้วดี ไปแล้วรวย ไปแล้วดี ไปแล้วได้ผัว ไปแล้วได้เมีย ไปแล้วรุ่ง ไปแล้วปัง คุณจะสนใจเกี่ยวกับเนี่ยหมอดู อาจจะบางท่านเนี่ยอาจจะเรียนทางด้านดูดวง ชาวราศีกรกฎ กับชาวลัคนากรกฎเนี่ย ท่าน อาจจะได้เจอคู่ครองระหว่างการเดินทางไปอยู่ต่างประเทศ ซึ่งเป็นเนื้อคู่ที่ดี เคยทำบุญทำกุศลร่วมกันมา ท่านจะสนใจทางด้านหมอดูมาก คุณมีความอิจฉาริษยาในใจนะ สิ่งนี้มันอาจจะทำให้คุณไม่น่ารักเลย แล้วก็ทำให้คุณเดือดร้อนในภายหลัง การที่คนเรามีความอิจฉาริษยาในใจมันก็เหมือนเอาไฟไปจุดไว้ข้างใน มันก็รอการเล่นกับไฟก็เหมือนไฟมันไหม้มือ การที่มีความอิจฉาอยู่ในใจเนี่ยมันทำให้คุณร้อนรนและไม่มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำเนี่ยก็คือว่าใบนี้หมายถึงคุณจะสนใจทางด้านศาสนา คุณจะสนใจทางด้านศาสนากฎแห่งกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ คือหนึ่งเนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้ไปทำงานเมืองนอก มีเกณฑ์เรียนต่อ ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้คุณเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้าและมีความสุข คุณจะสนใจธรรมะมากขึ้น คุณจะค้นพบความสงบในจิตใจ ชีวิตของคุณน่ะจะมีความสุขความเจริญ การงานของคุณก็จะมีความก้าวหน้าด้วย คุณน่ะจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะว่าใบนี้เป็นคู่สมพล ดาวเสาร์เป็นคู่สมพลกับดาวพุธ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งชีวิตเด่นดังมีชื่อเสียง แต่คุณน่ะจะเครียด มีเกณฑ์ได้เรียนต่อ คุณจะมีปัญหาเพราะความใจร้อนของตัวเอง โมโหร้ายหัวแข็งไม่กลัวใคร อาจจะมีการทะเลาะกับคนนั้นคนนี้ ก็เหมือนกับว่าดาวราหูจะทำให้คุณเป็นคนโมโหร้าย มันก็จะทำให้คุณมีศัตรู แล้วคุณก็จะทะเลาะกับคนนั้นคนนี้ แต่โชคดีนะที่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขารักคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบ จะมีเสน่ห์ มีคนต้อนรับทุกวงการ มีเสน่ห์ มีเพื่อนเยอะ คุณจะมีเสน่ห์ มีเพื่อนเยอะ มีคนต้อนรับ การงานก็จะประสบความสำเร็จ งานที่เกี่ยวกับเครื่องสำอาง ความสวยความงาม ได้สามีอุปถัมภ์ คุณจะประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็ได้เงินได้ทอง งานที่เกี่ยวกับความสวยความงาม ธุรกิจที่เกี่ยวกับแฟชั่น ความงาม ขายเสื้อผ้า เครื่องสำอาง จะประสบความสำเร็จอย่างมาก มีสามีอุปถัมภ์เนี่ยจะได้เจอเนื้อคู่ ได้สามีรวย มีสามีอุปถัมภ์ ทำธุรกิจร้านอาหาร ทำธุรกิจขายของสวยงาม ขายเสื้อผ้าแฟชั่น ประสบความสำเร็จ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจะแคล้วคลาด ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง คุณจะโมโหร้าย แต่ว่าโชคดีที่ว่าคุณน่ะมีเพื่อนเยอะ คุณก็ควรจะ ปลงจะดีกว่า เพราะว่าราหูในเรือนนี้จะทำให้คุณน่ะ ขี้อิจฉา อารมณ์ร้ายเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ขี้อิจฉาเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า มีอารมณ์ทางด้านโลกี มีความเครียด มีความอิจฉาริษยา มีความทุกข์ มีความ เกลี้ยกล่อมโมโหโทโส อะไรแบบนี้ ท่านอาจจะมีปัญหาทางด้านหนี้สิน มีความทุกข์ บางคนอาจจะได้แฟนต่างชาติ บางคนก็อาจจะมีความทุกข์กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วหาทางออกไม่ได้ แต่โดยส่วนตัวเอ๋มองว่ามันเป็นที่กรรมกำหนด หากคุณน่ะสะสมบุญบารมีมามากเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะปกป้องคุณ แต่หากคุณน่ะจะต้อง ชดใช้ กรรมเก่า หากตัวคุณเนี่ยจะต้องชดใช้เวรกรรมเก่าเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถขวางกรรมเก่าของคุณได้ มีดวงเกี่ยวกับการเรียนต่อค่อนข้างสูง ท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับขายพวกเครื่องประดับก็ถือว่าได้เงินดี คุณจะได้มิตรใหม่เป็นคนต่างชาติ จะมีความสำเร็จเข้ามา และจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามา มีเกณฑ์ได้เนื้อคู่ มีเกณฑ์ได้แฟนสายเปย์ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็แค่ชั่วคราว คุณจะได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลังจากนี้คุณจะสนใจเกี่ยวกับการเรียนภาษา อาจจะได้ย้ายไปอยู่เมืองนอก หรืออาจจะได้เรียนภาษา อาจจะได้ทำงานกับคนต่างชาติ มีดวง จะได้ย้ายไปอยู่เมืองนอก ถ้าไม่ได้ย้ายไปอยู่เมืองนอกก็อาจจะได้ทำงานร่วมกับคนต่างชาติต่างภาษา คุณจะสนใจเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์ ศาสนา มีความสนใจทางด้านศาสตร์ลี้ลับ พลังจิต ไสยศาสตร์ การสะกดจิต ไสยศาสตร์มนต์ดำ มีความสนใจเกี่ยวกับพิธีกรรม สนใจเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ โหราศาสตร์ เครื่องรางของขลัง มีดวงที่ว่าคุณน่ะจะไป มันมีดวงเป็นไปได้ว่าคุณน่ะ ตัวคุณน่ะจะไปหาหมอดู ไปหาหมอผี ไปหาหมอดู ไปหาหมอผี ไปร่วมพิธีกรรมลึกลับ ไปสะเดาะเคราะห์ ไปปลุกเสกพระเครื่อง จะเป็นเกี่ยวกับเข้าทางมูเตลู เข้าทางสายมูเตลูเพื่อให้รวย แล้วเมื่อคุณเข้าทางมูเตลูเนี่ย การงานคุณจะเจริญหมดเลย คุณจะโมโหร้ายนะ เพราะว่าคุณทะเยอทะยาน คุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณมีหนี้สิน คุณเครียด คุณมีหนี้สิน คุณเครียด ให้ระวังการทะเลาะวิวาท คุณรู้สึกกดดันทางจิตใจ คุณถูกข่มขู่ ถูกเจ้าหนี้ ถูกข่มขู่ ถูกเจ้าหนี้ตามทวงหนี้ มีดวงเจ็บไข้ได้ป่วยกะทันหัน คุณสนใจเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ การเงินเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้น มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต การเงินหมุนเวียนดี คุณจะมีความรักเข้ามา ในบางท่านเนี่ยอาจจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติต่างภาษา คุณมีดวงที่จะได้เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะได้เดินทาง อาจจะได้เจอพระเกจิ อาจจะถูกข่มขู่ อาจจะถูกข่มขู่จากเจ้าหนี้ อาจจะถูกข่มขู่จากอิทธิพลมืด เป็นช่วงที่คุณมีเซนส์แม่นยำ จะได้เจอหมอดูเก่งๆ จะได้เจอพระเกจิชื่อดัง มีดวงที่ว่าคุณเนี่ยจะได้เดินทางไปบนบานศาลกล่าวเจ้าพ่อเจ้าแม่ อาจจะเดินทางไปศาลเจ้าแม่งู ศาลย่านาค เดินทางไปศาล จะมีการบนบานศาลกล่าวเพื่อขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะได้สัมผัสดวงวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะไปไหว้ขอหวยศาลไอ้ไข่ คุณมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้เดินทางไปยังพวกโบราณสถานอะไรพวกเนี้ย อาจจะได้ไปบนบานศาลกล่าว ตามวัดเก่าๆก็ได้ ใบเนี้ยก็อาจจะเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับหนี้สินได้เหมือนกัน ก็คือจะมีปัญหาทางด้านเอกสาร อันนี้ก็คืออาจจะแบบมีเรื่องทะเลาะกับคนรอบข้าง เพราะถูกเจ้าหนี้ข่มขู่ มีความเครียด แล้วก็ ช่วงปีหน้าเนี่ยอาจจะได้รับข่าวย้ายได้รับข่าวร้ายจากญาติ เช่น ญาติป่วยหนักเข้าโรงพยาบาล มีเกณฑ์ได้รับข่าวร้ายจากญาติพี่น้อง ญาติป่วยหนัก เข้าโรงพยาบาล คุณนะต้องหมั่นทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา ควรสงบจิตสงบใจ อย่าให้มาร มาครอบงำ เมื่อมีมารมาครอบงำเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยว้าวุ่นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีค่ะ